สวัสดีครับ ผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าผลิตหลากหลายรายการครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปประจำวันพุธครับ ในทุกๆวันพุธแบบนี้ครับ เราก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับที่เป็นสาระความรู้เกี่ยวกับเกร็ดในเรื่องของขยะรีไซเคิลมาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังนั้นผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับ แอททรีคอนโดครับ ร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์ เปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลา ห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แล้วคุณอาจจะไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับ เพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับ ขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add Line ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี Line ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับ หรือปกติแล้วนะครับ พวกเราจะทำการแปะลิงก์ Line แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับ ลูกค้าแค่ add Line ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของพวกตระกูลถุงกันครับเพราะช่วงที่ผ่านมาก็จะมีข้อถกเถียงกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องถุงนะครับว่าเดี๋ยวขายได้เดี๋ยวขายไม่ได้เดี๋ยวอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเอาเป็นว่าความรู้ที่เราจะเอามาแบ่งปันกันนะครับเป็นความรู้พื้นฐานที่เราใช้กับธุรกิจเราที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับและเราเองก็เปิดทำการมานะปีนี้เข้าสู่ปีที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะแต่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปว่าคอมเมนต์บางทีก็ไม่ได้ผิด เนื่องจากว่าร้านของเก่าเนี่ยมันไม่มีราคากลางทุกอย่างมันเป็นราคาที่แข่งขันกันในตลาดอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองวัตถุดิบที่ซื้อในแต่ละร้านในแต่ละพื้นที่ก็อาจจะมีไม่เท่ากันบ้างเนื่องจากว่ามันแล้วแต่ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีปลายทางในการขายของหรือไม่ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับตอนนี้ยังรับสมัครพนักงานในหลากหลายอัตรามากๆไม่ว่าจะเป็นพนักงานในอัตราคนขับรถพนักงานในอัตราพนักงานช่างพนักงานยกของทั่วไปรวมถึงแม่บ้านนะครับก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะครับผมแต่ละอัตราต่างๆเนาะซึ่งตอนนี้ยังรับสมัครหมดเลยนะครับ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาด้วยนะก็คุณสมบัติต่างๆก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดเนาะสามารถมาคุยกันก่อนได้เพราะว่าโดยปกติแล้วสัมภาษณ์งานก็รู้ผลทันทีเนาะตอนนี้เนี่ยมาคุยกันในเรื่องถุงบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยมันจะมีข้อถกเถียงกันค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะเกี่ยวกับในเรื่องเรื่องถุงเรื่องแรกก่อนเลยนะนั่นคือพวกตระกูลถุงแบบนี้อันนี้มันจะเป็นพวกถุงกระสอบถุงปุ๋ยต่างๆนะครับผมซึ่งมันก็จะมีข้อถกเถียงกันว่าตกลงมันขายได้หรือมันขายไม่ได้นะครับคือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวถุงกระสอบนะครับผมผมเนี่ยมีปลายทางส่งได้นะแล้วปลายทางเนี่ยก็รับซื้อถุงแบบนี้ที่เป็นถุงอัดเนี่ยมาประมาณสัก แปดเก้า ปีแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นผมค่อนข้างมั่นใจมากว่าตัวถุงตัวนี้มันสามารถขายได้เพราะถุงตัวนี้กระบวนการของเขาคือเขาได้ถุงไปแล้วเนี่ยเขาจะให้เราทำการอัดเป็นลูกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาไปเข้าเครื่องตระกูลปั่นตระกูลโม่ต่างๆมาแล้วก็ทำความสะอาดต่างๆเนาะแล้วก็เอาเป็นเชื้อนะครับผมเช่นเอาไปเป็นเชื้อในการผลิตใหม่หรือ บางโรงงานเนี่ยที่เขาเป็นโรงงานตระกูล อาร์ ดี เอฟ เนี่ยเขาก็จะเอาพวกนี้ไปเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับในการผลิตพลังงานไฟฟ้านะฮะแล้วก็จะถุงปุ๋ยเนี่ยมันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือที่เป็นถุงปุ๋ยกระสอบปูนนะครับที่ลูกค้าจะถามเข้ามาเยอะว่าตกลงมันขายได้หรือมันขายไม่ได้นะครับคำตอบก็คือค่าเป็นถุงปูนนะถ้าเราทำการดึงแยกตัวพลาสติกด้านในออกแล้วอะโดยปกติแล้วนะครับถ้าเหลือแต่ถุงปูนที่เป็นถุงกระดาษเลยอะมันสามารถขายได้แต่บางร้านที่เขาไม่ได้รับซื้อเนี่ยอาจจะเนื่องจากว่าฝุ่นปูนเนี่ยมันเยอะมากเพราะฉะนั้นกลับมาเข้าเรื่องถุงอีกทีนึงเพราะฉะนั้นเรื่องถุงเนี่ยที่เป็นถุงปุ๋ยแบบนี้มันสามารถขายได้ตามปกตินะที่เป็นถุงกระสอบปุ๋ยแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นถุงกระสอบป่านแบบนู้นอย่างที่คุณเห็นนะครับอยู่บนชั้นวางของเรานะที่เป็นถุงกระสอบเป็นเชือกป่านสีน้ำตาลแบบนู้นตัวนั้นจะไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะตัวนั้นเนี่ยจะไม่ใช่เนื้อที่เป็นเนื้อพลาสติกนะครับตัวนั้นจะเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อกระสอบเลยนะเป็นเนื้อเส้นใยเลยนะมันจะคนละแบบกันนะฮะตัวนี้มันจะเป็นเนื้อตระกูลพลาสติกต่างๆเนาะ แล้วมันก็จะมีถุงประเภทหนึ่งที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะว่ายังรับซื้อไหมและยังมีขายไหมก็คือถุงแบบนี้อันนี้เขาจะเรียกว่าถุงเต๋านะครับหรือที่บ้านผมเรียกถุงโบ้นะแล้วแต่คนจะเรียกนะแต่มันหน้าตาแบบนี้อ่ามันมีไซส์ขนาดเมตรคูณเมตรก็มีไซส์ขนาดแปดสิบคูณแปดสิบเซนก็มีเนาะตัวนี้ก็ยังคงรับซื้อตามปกตินะปกติพวกนี้ก็จะซื้อเป็นใบซื้อเป็นล็อตเนาะแต่เนื่องจากว่าปีนี้เราเนี่ยไม่ได้เข้าประมูลในบริษัทใหญ่เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีน้อยเราก็เลยไม่ได้เอามาเปิดจำหน่ายผ่านทางออนไลน์นะแต่ถ้าเกิดเข้ามาหน้าร้านเนี่ยก็อาจจะพอมีปะปลายแบ่งขายได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ช่วงด้วยเนาะแต่ถ้าช่วงไหนที่มันมีล็อตเยอะผมก็จะทำเป็นคอนเทนต์ขายออนไลน์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับสำหรับพวกตระกูลถุงแบบนี้นะแล้วมันก็จะมีถุงอีกรูปแบบหนึ่งที่เราค่อนข้างเจอกันเยอะมากๆเลยนะครับนั่นก็คือถุงตระกูลที่เรียกว่าถุงเหนียวถุงยืดถุงหมูหิ้วพวกนี้มันสามารถขายได้ตามปกติเลยนะครับหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นตระกูลพวกถุงยืดต่างๆเนาะถุงยืดอย่างที่ผมทำคอนเทนต์ให้ดูนะว่าเราสามารถลองยืดดูได้นะอย่างยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองยืดให้ดูนะอันนี้เป็นถุงฟิล์มนะดูนะดูนะฮะมันจะยืดได้แบบนี้ ถ้ามันยืดให้ตัวได้แบบนี้นะครับผมสามารถขายได้แน่นอนเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกถุงแบบนี้หรือจะเป็นพวกถุงใส่น้ำแข็งตามเซเว่นที่เป็นถุงหกบาทถุงห้าบาทถุงสิบบาทได้หมดเนาะถุงหิ้วพลาสติกนี่ได้ทุกสีเลยนะแล้วก็ถุงเนี่ยไม่ต้องแยกสีมานะครับผมแล้วก็ในส่วนของพวกซีล wrap พาเลทสินค้าพวกนี้ขายได้ทั้งหมดเลยพวกนี้ไม่ต้องกังวลนะมันขายได้ทั้งปีเลยเนาะในกระบวนการการจัดเก็บของเราเนี่ยมันก็จะถูกอัดเป็นบิ๊กเป็นลูกอัดแบบนี้นะครับถ้าลองดูนะเห็นไหมเวลาผมอัดเนี่ยมันก็จะอัดรวมสีเข้าไปเลยไม่ว่าจะอัดเป็นถุงดำอัดเป็นถุงหิ้วสีฟ้าอัดเป็นพวกถุงห่อทิชชู่ต่างๆพวกนี้มันได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ไม่ต้องกังวลมันมีคนรับซื้ออยู่แล้วแล้วมันก็รับซื้อทั้งปีด้วยนะครับผมไอ้ตัวนี้เราขายกันมาซื้อขายกันมาเนี่ยถุงเนี่ยน่าจะมีประมาณราวๆเกิน ห้าหก ปีแล้วสำหรับพวกตระกูลถุงแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยแต่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปว่าบางร้านเขาอาจจะหาปลายทางไม่ได้เมื่อหาปลายทางไม่ได้เขาก็เลยไม่ได้รับซื้อก็เหมือนร้านเราเหมือนกันบางสินค้าที่ลูกค้าอยากขายแต่ผมออกไม่ได้นะเช่นน้ำมันเครื่อง ผมไม่มีใบอนุญาต ผมมีปลายทางแต่ผมไม่มีใบอนุญาต ผมก็ซื้อไม่ได้เห็นไหมมันก็เป็นข้อจำกัดของผมแล้ว หรือบางทีมันก็จะมีในส่วนของน้ำมันบางประเภทที่มันไม่มีปลายทางรับอ่ะนะครับผมต่อให้ใบอนุญาตคุณคุมแต่มันไม่มีปลายทางรับอ่ะมันก็ซื้อไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันไม่ต้องมาถกเถียงกันในคอมเมนต์เลย คือผมจะบอกว่าไอ้ที่เราเอามาเล่าให้ฟังอ่ะมันเป็นสเปคของร้านเรานะครับซึ่งร้านของเก่ามันไม่มีราคากลาง มันไม่มีสเปคกลาง ทุกอย่างมันแล้วแต่ปลายทางในแต่ละพื้นที่ฮะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละปลายทางนั้นเขารับกันแบบไหนคุณสมบัติแบบไหนต่างๆนะอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีเนี่ยยังขายได้หมดเลยไอ้ถุงพวกส่งของตาม Shopee Lazada แพลตฟอร์ม marketing ออนไลน์เนี่ยพวกนี้ก็ขายได้หมดเนี่ยพวกถุงแพ็คของมาอย่างเงี้ยเนี่ยได้หมดไม่มีปัญหา ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับในเรื่องของถุงต่างๆเนาะถ้าเกิดว่าท่านใดมีข้อสงสัยเรื่องสินค้าประเภทไหน สามารถที่จะลอง add ไลน์ส่งรูปมาก่อนได้เนาะ add มาได้เลยเป็น ไอ ดี Line ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับไม่ขายกันไม่ว่าอะไรนะครับ add มาคุย add มาถามได้เลยปกติคนที่ตอบไลน์ผมก็คือภรรยาผมเองแล้วก็คือคุณนุกนะครับผมปกติคุณนุกเขาตอบหมดอยู่แล้วนะไม่ว่าคุณจะขายเราไม่ขายเราหรือจะอยู่พิษณุโลกอยู่ต่างจังหวัดเขาตอบหมดอยู่แล้ว สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เนาะหรือถ้าเกิดว่าบางทีอยู่ต่างจังหวัดมีความเกรงใจมีความกังวลไม่เป็นไร มาคุยกันก่อนนะครับเผื่อบางอย่างเราช่วยได้เราให้ความรู้ได้เราก็อยากจะช่วยนะครับให้คุณได้ประโยชน์สูงที่สุดนะฮะงั้นท้ายคลิปนี้ขออนุญาตฝากในทุกกลุ่มธุรกิจของบริษัท CW Group ครับก็จะมีในส่วนของธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับพิมพ์เข้าไปในทุกแพลตฟอร์มได้เลยนะครับว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับอย่าลืมไปติดตามกันไว้เพราะมีคอนเทนต์ใหม่ตลอดเวลาเลยนะฮะแล้วก็มีในส่วนของธุรกิจ สุขภาพ เราจะมีธุรกิจ CW คลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอ่างศิลานะครับก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการกันได้นะจะอยู่ตรงข้ามกับศาลเทพเจ้านาจานะครับก็เข้าไปใช้บริการกันได้ตลอดเลยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกตั้งอยู่ข้างโกดังเรานี่เองนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามใช้บริการผ่านในช่องทางของเราได้เหมือนกันไม่มีปัญหาเพราะว่ายังไงบริษัทเป็นบริษัทในเครืออยู่แล้ว มันสามารถสอบถามข้ามบริษัทกันได้ อันนี้ไม่มีปัญหาไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของธุรกิจ CW Media ด้วยนะครับเป็นธุรกิจที่รับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอ ที่ใช้ในการโฆษณาและประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับเราสามารถถ่ายทำนะได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับช่วงนี้มีงานถ่ายทำทั้งที่กรุงเทพทั้งที่เชียงใหม่ตอนนี้ก็มีงานมานะแล้วเราก็มีทีมงานนะครับส่งไปทำงานด้วยหรือบางงานผมก็ออกไปด้วยนะครับก็สามารถที่จะเรียกเข้ามาพูดคุยจะใช้บริการกันได้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ